มาวิ่งด้วยนะครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ วันนี้จะไปดูหน้างานอีกรอบหนึ่งหลังจากที่ฝนตกไม่รู้วิ่งได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งเจ้ายอดอัศวินก็จะตามหลังผมมา
สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นไส้มันค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถตามตูดรถแมคโครอยู่ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปลงหน้างานที่เราจะไปดูหรือเปล่านะคะ หน้างานวุ้นก็เคยรีวิวไปแล้วแหละ แต่ไม่ได้รีวิวตั้งแต่ทางเข้าเนาะ รีวิวปากบ่อ แต่ว่าคลิปนี้เราจะรีวิวตั้งแต่เข้าไปเลยนะคะ จะรีวิวให้ดูหน้างานที่ว่าเราชวนน้องมาวิ่งนะคะ ก็คือพี่นนท์กับสาวนุ่นนั่นเอง ก็จะได้ให้ FC ดูไปด้วยกันเนาะว่า ทางเข้าไปหน้างานไปถึงหน้างานสถานการณ์เป็นยังไง อะไรยังไงเนาะดูไปด้วยกันเลยค่ะ จากถนนใหญ่เข้าไปในหมู่บ้านก็ประมาณกี่กิโลตี
ประมาณ2 กิโล
2 กิโลนะคะ กว่าจะถึงหน้างานที่เราจะไป แต่ว่าเราไม่ได้วิ่งออกมาข้างนอกนะ เราวิ่งอยู่ในหมู่บ้านกับแถวปากบ่อ ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปหมู่บ้านแรกค่ะ มันมี2หมู่บ้านที่เราต้องผ่านก่อนจะถึงหน้างานเรา ถ้าพี่นนท์รถดำซิ่งดูคลิปนี้ก็จะนึกภาพออกเลยนะคะว่าตัวเองจะมามันเป็นยังไงเนาะ ว่าหน้างานทางเข้านู่นนี่นั่นอยู่ในป่าไหม อยู่แถวติดรีสอร์ทไหมอะไรอย่างนี้เนาะ <laughs> นี่หมู่บ้านแรกนะกำลังเข้าไป วันนี้ขับ น้องอะไรนะ ลืมชื่อรถ มันหลายคัน
ออมทรัพย์
วันนี้เอาน้องออมทรัพย์มานะคะ มันก็จะต่ำๆแปลกๆหน่อยยังไงไม่รู้ เคยขับนั่งสูงๆเนาะมานั่งเบาะต่ำๆเหมือนคนแคระเลย ช่วงนี้อยู่บ้านเราก็จะเปลี่ยนรถขับ เพราะว่ารู้สึกว่าเมื่อเช้าสตาร์ทไม่ติดใช่ไหม ต้องเอา
เอาพารวยมาพ่วง
พารวยมาพ่วงนะคะ เมื่อเช้าเกือบไม่ได้ออกบ้านละ เพราะว่าสงสัยงอแง จอดไว้นานเกิน นี่ทางเข้าหมู่บ้านแรก
บ้านขาม ตำบลดงพอง แคนดง บุรีรัมย์
บ้านขาม บ้านขาม มีแต่เขมรนะคะ หมู่บ้านนี้
ไป
เข้าไม่ได้
หน้างานนู่นแหละครับ หน้างานที่เราทำอยู่
เอาแล้วค่ะ เข้าได้ไหมนะ ติดไฟ ติดสายไฟข้างบน มาลุ้นกันค่ะว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเจ้าฮิตาชิ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ทางมันลำบากนิดนึง ทางแคบ เข้าไปตรงเลยว่ะตี แสดงว่ารถคันหลังนี้น่าจะเป็นรถเถ้าแก่เขาเนาะ
อืม
เราไปลัดนู่นเลย มันมีทางเข้าสองทางนะคะ เลี้ยวซ้ายไปตามแมคโครก็จะไปทะลุเส้นเดียวกัน แล้วก็ไปตรงมันก็จะได้เลี้ยวซ้ายเหมือนกัน มีสองเส้นทาง ไปแล้ว เนี่ยทางแคบ แต่เราจะลัดไปทางนี้ อันนี้กลางหมู่บ้าน อันนั้นเป็นสายข้างนอก เลี้ยวแล้วค่ะตอนนี้ เออัดคักอู้เฮ็ดเฮียนติดกำแพงเลยล่ะ โอ้เสียงหยังล่ะ ออกมาได้ไป ทางนี้มันบ่ตี
อืม
นู่นค่ะ กำลังจะออกมา แต่เรามาถึงโกด เดี๋ยวเราจะล่วงหน้าเจ้าฮิตาชิไป แต่ไม่รู้ว่าเขาจะไปบ่อเดียวกันหรือเปล่าเนาะ นี่ผ่านไปหนึ่งหมู่บ้านแล้วนะคะ โอ้ นี่ได้รถเถ้าแก่เขาเนาะ
อืม
นี่ต่อไปอีกหมู่บ้านนี่บ้านพิมาย เมื่อกี้บ้านขามแล้วก็บ้านพิมาย นี่ค่ะ ถึงทางเข้าหมู่บ้านมาตรงนี้จะเลี้ยวเข้าไป บ้านพิมาย ขับผ่านทะลุหมู่บ้านไปก็จะชนเลย ชนบ่อดินเลย ทางก็จะแคบๆหน่อยนะคะ บ้านนี้แคบ แคบแห้งเมื่อนั้นเหยียบขยะเขา <laughs> วันนั้นที่เลยกับขับชนขยะ เขานึกว่าแต่เพิ่นลบรถ โอ้ รถคันนั้นของผู้ใดอะ นี่ถึงแล้วค่ะ <coughs> นี่แหละหน้างานที่ชวนน้องมาวิ่งนะคะ เป็นงานโครงการ นี่เลย บ่อใหญ่ เขาวิ่งกันอยู่สองคันบ่เนาะ สามคันแล้ว อุ้ย โอ้ คันนั้นก็อยู่ลึกเลยอะ นี่เลยค่ะหน้างาน เขาเทปากบ่อตัว นี่แหละค่ะ บรรยากาศหน้างานที่ชวนน้องมาวิ่งนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังวิ่งปากบ่อกันมาเทตรงนี้ ส่วนที่พักนะคะ ที่พักก็จะอยู่ตรงแท้งน้ำตรงนู้นเลย มีห้องน้ำแล้วก็มีศาลาเล็กๆ แต่ถ้าเหมือนน้องอยากไปนอนที่บ้านก็นอนที่บ้านวุ้นได้เลย แต่ถ้าอยู่นี่ก็จะไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะ ห้องนงห้องน้ำ
เอาไปได้อยู่ตัวนี้
ฮะ
เอาไปได้อยู่
เดี๋ยววุ้นจะพาขี่เข้าไปดูข้างใน จะได้ FC จะได้เห็นด้วยกันว่า เออ งานที่น้องมาวิ่งมันเป็นยังไงเนาะ ทีแรกเรานึกว่าจะเข้าไม่ได้ แต่เข้าได้แล้ว นี่เลย วิ่งปากบ่อ ตอนนี้ช่วงนี้วิ่งปากบ่อสบายเลยเนี่ย ดินมันแห้งแล้ว รอดูแค่น้องว่าน้องจะมาตอนไหนนะคะ ว่ารถสาวนุ่นจะทำเสร็จหรือยัง ถ้ามาก็นี่แหละ ตามที่วุ้นลงคลิปเลยนะคะ บรรยากาศหน้างาน โอ้โห นี่เลย โอ้ ดินตรงนี้ก็ต้องเอาออกเบิดแม่นบ่ตี ดินตรงนี้เอาออกฮอดไส ฮอดท่งนี่บ่
ออกเบิด
โอ้ รถผู้ใดคันนี้ ตาลาย นี่เลยค่ะ งานโครงการก็อีกยาวไกลเนาะ เป็นงานระยะยาว เราก็อยากให้น้องมาทำ เพราะว่ามันวิ่งในบ่อด้วย วิ่งในบ่อมันก็ไม่เสี่ยง เหมือนเราไปวิ่งข้างนอกเนาะ วิ่งขึ้นลงขึ้นลงปากบ่อประมาณนี้แหละค่ะ ขับนี่ขึ้นไปนู่น ไปเทข้างบนแล้วก็จะมีอีก แค่ในหมู่บ้านที่วุ้นถ่ายเมื่อกี้นะคะ ก็เทไกลสุดก็แค่สองหมู่บ้านนี่แหละ ถ้าเทในหมู่บ้านนะคะ แล้วก็มาเทปากบ่อ หน้างานก็ประมาณนี้เนาะ โอเคค่ะ ถ้าน้องดูคลิปนี้น้องก็จะนึกออกเลยว่างานอะไรยังไง หน้างานเป็นยังไง แต่ว่าตอนนี้รู้แต่ว่าติดแล้วนะ มันหนืด ต้องดันตูดช่วยนะคะ แต่ถ้าฝนไม่ตกอีกวันสองวันก็วิ่งสบายแล้ว เพราะว่าฝนตก ก่อนหน้านี้ฝนตกแล้วมันก็เลยดินมันก็เลยเป็นอย่างเงี้ย โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ วุ้นเส้นสายมัน บ๊ายบายค่ะ